นะครับขั้นพื้นฐานนะครับของโรงเรียนบ้านทัพทันนะครับก็ขอ
นี้ก็พี่น้องที่จริงแล้วนะเมื่อเช้าผมเองก็ติดธุระมีงานเหมือนกัน เพราะงานโกนหัว
เงินครับ ลูกบอลสองลูกนะครับอ่าอันนี้เตรียมกันแล้ว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านโคกสวายและบ้านทัพทันที่มาร่วมงานโรงเรียนวันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากเนาะเพราะว่าก็เพิ่งจับไมค์ก็ขอให้พี่น้องโชคดีปีใหม่
ของใครเองครับท่าน
ครูอ่าน
ผอเอาครูครูอ่านไปผมอ่านผมสายตาไม่ค่อยดี คนเก่าเลยเนาะอ้าว
อ่า ออกมาแล้วครับ นามสกุลชื่อบาน
เอ๊ะนามสกุล
อ่าลุกมาเลยนะคะนะปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ถ่ายรูปสองดูกล้องครับ
อ่ามองกล้องนะคะ กล้องหลายกล้องค่ะ
ไปจ้าเออสนุกสนานทานด้วยรับของขวัญไปด้วย ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
ครับ อันนี้ตามฉลากนะครับ ไม่ใช่อิจฉาเด้อจะอิจฉากันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า นะคะ ผู้ชมค่ะ
เออ
อันนี้คุณครูชิดชดาทุลานุอันนู้นก็คุณครูเบญจมาพรสังโกมลนะคะผู้เชิญรางวัลของเราสีส้มก่อนนะคะ
เออ ครับ อันนั้น เออ อ่าพี่โชคดีหน่อยนะครับเออโชคดีกันทุกคนวันนี้ที่ท่านมาโชคดีทุกคนนะ
อ่าปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ
ให้กับพ่อสมโพธิหน่อยครับ
ค่ะปรบมือดังๆด้วยค่ะ
เออเห็นไหมท่านมาวันนี้โชคดีกันทุกคน
มือดังๆด้วยค่ะ
อ้าวสร้างสีสัน
รางวัลเจ้าภาพรางวัลคือ
ค่ะ จบแล้วนะคะ จบแล้วจบแล้ว
อ่าวันนี้เป็นพิธี
โอ้มาลุกกุกุยมาลุกกุกุย
พิธีกรเองมอบเองใจนักเลงพอเนาะ
อ่า ออกมาแล้วนะคะ อ่า โอ้มาลุกกุกุยมาลุกกุกุย
ขอเสียงปรบมือกับผู้ที่โชคดีหน่อยครับเอออ่าต่อไปอีก
ยกสวยๆค่ะขึ้นสวยๆค่ะ ค่ะ ดีใจด้วย
เจ้าภาพในเรื่องรางวัลใหญ่ด้วยพัดลมเนี่ย
จ้า ผู้โชคดีของเรายินดีด้วยนะคะ
ครับ อาครูโอ๊ตอะไรอีกรางวัลครูโอออกมาเลยอ่าผมครูโอ
อ่า ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ รับรางวัลจากคุณครูนิวเลยค่ะ
ครับ อ่า
ดีแล้วโชคดีอีกเขาเรียกว่าโชคสามชั้นเลยนะคะ
แน่ทำไมได้ตัวสูงขนาดเลย
อ่าเป็นคุณครูคนใหม่ของโรงเรียนเรานะคะ เป็นคุณครูปฐมวัย
ใคร
ชื่อผลค่ะ
ไหนคนไหนชื่อผม
ค่ะ
โอ้ได้อ่าซองที่สองแล้วหันหน้าไปทางโน้นอ้าว
ทั้งพัดลมทั้งเงินเติมน้ำมันครูตาลถ้าไม่พอเนี่ยไปหาท่านผู้ใหญ่
ตาดอนพอดีท่านไปแล้วนะคะอ่าไม่เป็นไรตัวแทนมอบเลย
รับรับเลยลูก โอเค
ปรบมือดังๆด้วยค่ะ ผู้โชคดี ที่จะได้รับคือ คุณกรรมการสถานศึกษาของเรานะคะ ปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ
ปีนี้คุณโชคดี อ๋อคุณแหม่มรักคนแล้ว โอเค
ค่ะ ออกมาแล้ว ผู้โชคดีของเราคือ
อะ
คุณเสงียนสมานทองค่ะด้วยนะคะ
อ่า
ปรบมือให้ผู้โชคดีของเราด้วยค่ะ
อ่า ครูแหม่มมอบโชคให้กับคุณยาย
ค่ะ ผู้โชคดียินดีด้วยนะคะ ปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นของคุณครูความดีใจด้วยนะคะ ปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ
คุณตะกายปีนี้หนึ่งชิ้นใช่ไหมลูก โอเค
ครูแล้วนะคะ อยู่ในมือของคุณครูแล้ว
ปีนี้ครูเล็กมอบผ้านวม
โปร่งใสเปิดเผยจริงจัง ผู้โชคดีคือ
เชิญจ้า
บางคนบอกว่าใช่ใช่อ่าดีใจด้วยนะคะ
อ่า ขอบคุณท่านผู้ใหญ่
ค่ะ ท่านรอมอบอย่างเดียวค่ะ
ที่สอง
ท่านผู้ใหญ่จับแล้วหก
อ่า ท่านผู้ช่วยมอบเลยครับ อ่า ชื่อผู้โชคดีคือ
ท่าน คือ
ว่าแม่ก็ลูกก็จะไปขอคืน เอ๊ะจ้ะอ่าอ่ามอบให้คุณยายปีใหม่ครับผม
อ่าเชิญค่ะดีใจด้วยค่ะปรบมือดังๆด้วยค่ะเนาะ
กิจกรรมโรงเรียนช่วยดีมาก
ท่านคือผู้โชคดีนะคะ ท่านคือผู้โชคดีนะคะ
อ่ารับรางวัลจากท่านผู้ช่วยนะครับ ผู้ปกครองครับปีหน้าอยากให้มีแบบนี้อีกไหม
ค่ะดีใจด้วยนะคะปรบมือดังๆด้วยค่ะ
โอ้ โอ้ไม่มีลูก เออเนาะเออมาไป
อ่า ดีใจด้วยดีใจด้วย
ต้องบอกลุงตู่ว่าอ่าค่าส่วนต่างข้าวขอเยอะๆเนาะจะได้มาออกรางวัลด้วยกัน
สาธุสาธุเฮงเฮงเฮงอ่า ผู้โชคดีนะคะ อยู่ในมือของคุณครูแล้วนะคะ ผู้โชคดี อ่ายินดีด้วยนะคะปรบมือดังๆด้วยค่ะ
อ่า ขอบคุณคุณครูชาติชายมอบ
สำหรับวันนี้นะคะ ปรบมือดังๆด้วยค่ะ ยินดีด้วย อ่า ต่อไปคุณครูค่ะ
ยี่ให้กันเองก็ได้ ไม่ต้องออกไม้มั่งให้กันเองเชิญคุณนวลเป็นอะไรครับ
อ่าเชิญคุณครูนวลค่ะ
เป็นหม้อต้มหม้อตุ๋นหม้ออุ่นหม้อนึ่งสี่หม้ออยู่ในหม้อเดียว โอเค
โชคสองชั้นอีกแล้ว
เออ
อ่าปรบมือให้คุณครูนวลด้วยค่ะ
อ่าขอบคุณเจ้าของรางวัลครูกุ้ง
ดีใจด้วยนะคะ ปรบมือดังๆด้วยค่ะ
นะครับอ่าใส่ปลาจ่อมปลาร้า
ออกมาแล้วนะคะ ผู้โชคดีนะคะปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ครับนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ต่อไปเรียนเชิญป้าเล็กจับรางวัลค่ะดีด้วยนะคะอาปรบมือให้คุณครูสกายด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณป้าเล็กมากค่ะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่คือพัดลมสีส้มนะคะ ผู้โชคดี ตุบตับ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 
มูลค่า ถ้าไปซื้อในร้านเนี่ยประมาณ
เหมาะสมมาก คุณสุค่ะโอ้โห ยินดีด้วยยินดีด้วยหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งครับชื่อ
นามสกุลเรียบร้อย ใจด้วย
ครับพัดลมที่นี่เสียบที่ไหนถ้ามีไฟเย็นทุกที่ครับ
ค่ะ
ไฟกระท่อม
ค่ะ
ไฟกระท่อมก็เย็น
ปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ
กระท่อมก็เย็น โอเค
ค่ะ
11นาฬิกาตรงใช้เวลาตั้งแต่เช้าขอบคุณทุกท่านนะครับ เราจะยุติกันตรงนี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขปีใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะแลกกันค่ะ
โอ้จะได้มีความสุขด้วยกันนะปรบมือปรบมือ
ค่ะปรบมือค่ะ ผู้มีน้ำใจเนาะ ค่ะ โอเค อ่า ดีใจด้วยปรบมือดังๆด้วยค่ะ ต่อไปเชิญคุณครูนิวจับเอานะคะ
ถ้ายังไม่ด่วนก็จะอยู่ช่วยเก็บของก็จะยินดีไม่เป็นไรครับผมเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอให้